มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านและผู้สื่อข่าวบุกโรงเรียนร้างกลางดึกพิสูจน์วิญญาณสาวสองก่อนเจอดีพากันเผ่นกระเจิง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวบ้านตำบลบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ได้พาผู้สื่อข่าวไปพิสูจน์วิญญาณสาวสองที่โรงเรียนร้างนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีชาวบ้านพบเห็นวิญญาณสาวสองที่เสียชีวิต ยืนอยู่บนชั้นสองของอาคารเรียนร้างค่ะ เมื่อชาวบ้านและผู้สื่อข่าวรวม ห้า คนขึ้นไปชั้นสองของอาคาร พร้อมกับเดินสำรวจตามห้องต่างๆ บางห้องมีเสาตกน้ำมัน ซึ่งนายอนุวัฒน์วงศ์สนิทบอกว่าห้องดังกล่าวเคยเป็นห้องสมุด ซึ่งภารโรงได้เสียชีวิตในห้องนี้ถึงสองคน ระหว่างที่ชาวบ้านและผู้สื่อข่าวต่างพูดคุยกันอยู่นั้นปรากฏว่านายรดิตได้ยินเสียงลมพัดแรงมากจากห้อง และพัดกระแทกร่างของนายอนุวัฒน์จึงทำให้ทุกคนที่อยู่ภายในห้องพากันรีบเดินออกจากห้องอย่างรวดเร็ว ก่อนเดินออกจากโรงเรียนร้างแห่งนั้นทันทีค่ะ นายเอกภพชาวบ้านเปิดเผยว่าสองเดือนก่อนนั้น หลังจากมีคนเสียชีวิตในที่แห่งนี้ คืนนั้นเป็นคืนข้างขึ้น ซึ่งแสงจันทร์สลัว ขณะนั้นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตนเองขับรถกลับบ้าน และหันไปมองที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ได้เห็นวิญญาณสาวสอง ยืนอยู่บนอาคารชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องสมุดเก่า ตนเองจึงเกิดอาการตกใจ หันหน้ากลับ จากนั้นหันหน้าไปมองอีกครั้งไม่พบอะไรแล้ว ตนเองไม่กลัววิญญาณดังกล่าว เพราะเคยมาบอกเลขแล้วก็ถูกหวยมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ